แม่ทำอะไรผมอ่ะอ่ะจักรดีจักรดีจักรดีแม่ทำอะไรผมอ่ะ จักรดีจักรดีจักรดีแม่ทำอะไรผมอ่ะแม่ทำอะไรผมเอ้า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 เอ้ยเอ้ยแม่เกาท้องให้ผมหน่อยแม่เกาท้องให้ผมหน่อยกำลังดีเลยกำลังดีเลยผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะแม่ฟินดีฟินดี ฟินดีค่ะแม่ ผมชอบอ่ะแม่ฟินดีไปรักแม่จังเลยรักแม่รักแม่รักแม่นะ รักแม่จริงๆโอ้ยฟินฟินโอ้ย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  โอ้ยตัวน้อยโอ้ยตัวน้อยโอ้ยโอ้ยฟินน่ะลืมตัวเลยลืมตัวไปเลยค่ะแม่ลืมตัวไปเลยค่ะแม่โอ้ย โอ้ย แมวน้อยน่ารักแมวน้อยน่ารักแมวน้อยน่ารัก ผมเป็นแมวน้อยน่ารักไหมแม่ โอ้ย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 รักแม่